ครับก็กลับมาพบกับ Monster Paradise ตอนที่ 112 กันต่อแล้วนะฮะ การค้นพบของเสี่ยวเฮ้ย แม้ว่าเมืองโบราณสถานเซี่ยกงจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมในเขตเจ็ด ด้วยการเข้าชมฟรี ทางเข้าโบราณสถานจะมีเพียงทางเข้าเดียวซึ่งก็คือประตูทางทิศใต้ ที่นั่นผู้เข้าชมจะต้องสแกนตัวตนของพวกเขาที่ทางเข้าก่อนที่จะเข้าไป เขารู้มาจากเจ้าของโรงแรมว่ามันเป็นช่วงโลว์ซีซั่น แต่ก็มีผู้คนจำนวนมากที่ต่อแถวอยู่ทางเข้า หลินฮวงต้องใช้เวลามากกว่าครึ่งชั่วโมงจึงจะเข้าไปได้ ผู้หญิงคนหนึ่งในชุดสีแดงเดินเข้ามาหาเขาเมื่อเขาเข้ามาในโบราณสถาน คุณคะ คุณต้องการไกด์นำเที่ยวไหมคะ ขอโทษครับ แต่ผมแค่อยากเดินดูรอบๆเฉยๆ หลินฮัวโบกมือปฏิเสธ เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ในฐานะนักท่องเที่ยว แต่เขามามองหาเบาะแสเกี่ยวกับเซี่ยหาว ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการไกด์นำเที่ยว เขาเดินตามฝูงชนเกือบ100 เมตรจากบันไดไปถึงโบราณสถาน เป็นอาคารที่แคบ คล้ายกับประตูเมืองโบราณที่มีอยู่ประตูสามบานอยู่ตรงกลาง หลินฮวงกำลัง ฟังไกด์นำเที่ยวพูดคุยกับแขกผู้ มาเยี่ยมชม อย่าโดนประตูทั้งสามบานนี้หลอก มีประตูที่แท้จริงสองบานซ่อนอยู่ด้านข้าง นี่เป็นพระราชวังแห่งแรกที่มีโครงสร้างดังกล่าว ผู้เชี่ยวชาญที่เข้าร่วมการขุดค้นกล่าวว่า เซี่ยกงอาจเป็นที่ที่เดียว อาคารนี้เป็นแบบจำลองที่สมบูรณ์แบบของ ประตูอู่เหมินแห่งเมือง ต้องห้าม บนโลกแต่ใหญ่กว่า มีป้ายบอกทางเข้าว่าประตูสวรรค์ หลินฮวงมั่นใจว่าเมืองเซี่ยกงนี้เกี่ยวข้องกับ เซี่ยหาว หลังจากผ่านประตูเข้ามา มีท่อระบายน้ำอยู่ไม่ไกลและมีสะพานเล็กๆ ห้าสะพานอยู่ด้านบน มีประตูพระราชวังขนาดมหึมาที่ดูเหมือนทาง เดินหลักของราชวังซึ่งใน ละคร ด้านบนของประตูพระราชวังมีป้ายบอกว่าประตูโลก ข้างหน้าห้องโถงสวยงามมีป้ายบอกว่าห้องโถงเชี่ย หลินฮวงรู้ว่าโถงใหญ่ควรเป็นห้องโถงหลักและเดินเข้าไป เมื่อเขาเดินเข้าไปในห้องโถง รอยแตกที่พื้นทำให้เขาสนใจ คู่มือนำเที่ยวอธิบายรอยแตกไว้ว่า รอยแตกบนพื้นเป็นผลงานจากการกระแทกของบางสิ่งที่ทรงพลัง เพราะมันถูกสร้างจากหินทะเล หินที่แม้แต่กระทั่งผู้หลุดพ้นยังไม่อาจทำให้ร้าวได้ ตอนนี้มองไปที่หลังคามีรูกว้างประมาณเมตร แต่นักโบราณคดีได้ฟื้นฟูมัน ตอนนี้มันดูไม่แตกต่างจากหลังคาแบบเดิมเลย นี่คือความเสียหายเพียงครั้งเดียวของโบราณสถานทั้งหมด ในขณะที่ส่วนอื่นอยู่ในสภาพดี ดูเหมือนจะมีบางสิ่ง ได้ตกลงมาจากหลังคา หรือบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่ามีการโจมตีเกิดขึ้น เขาจึงหนีไปทางนั้น หลินฮวงเงยหน้าขึ้นขณะที่คิดถึงสิ่งที่เป็นไปได้ ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงการแจ้งเตือนจากเสี่ยวเห้ย ตรวจพบคลื่นพลังงานผิดปกติที่ใต้ดิน ท่านสามารถรวบรวมพลังเพื่อให้ได้คุณสมบัติใหม่ แกแน่ใจเหรอ นี่เป็นครั้งแรกที่หลินฮวงได้ยินเสี่ยวเห้ยบอกว่าเขาจะได้รับบางสิ่ง แน่ใจ การตรวจสอบพบว่าพลังงานที่ผิดปกตินี้คือพลังงานที่เหลือจากนิ้วทองคำที่ถูกทำลาย ซึ่งเป็นของคนอื่น ท่านสามารถดูดซับพลังงานนี้เพื่อเสริมพลังให้กับนิ้วทองคำของท่านได้ มันอยู่ด้านล่างที่ฉันยืนอยู่ หลินฮวงถาม ใช่ อยู่ด้านล่างประมาณ 3,000 เมตรจากจุดที่ท่านยืน เอาละ ฉันต้องการวางแผนให้ดี ฉันต้องกลับไปเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่ที่เขารู้สึกที่เขาต้องการเขาไม่ต้องการที่จะอยู่ที่นี่อีกต่อไป เขาจำเป็นต้องวางแผนว่าเขาจะเอามันมาจากพื้นข้างล่างเขาได้อย่างไร ตอนบ่ายโมงเขากลับมาที่โรงแรมจากโบราณสถานเซี่ยกง หลินฮวงกลับไปที่ห้องของเขาและล็อกประตู เขาพูดกับเสี่ยวเห้ยอีกครั้ง เสี่ยวเห้ย นอกจากพลังงานที่แกบอกแล้วมีอะไรอื่นอีกไหม จากคลื่นที่ตรวจพบมีมอนสเตอร์กลายพันธุ์ที่ผ่านการกลายพันธุ์มาแล้ว2ครั้ง เมื่อมันเลื่อนระดับเป็นระดับเงิน มอนสเตอร์ชนิดไหน หลินฮวงถาม ไม่สามารถระบุได้ กลายพันธุ์2ครั้ง มอนสเตอร์ตัวเดียวที่สามารถสู้ได้คือชาโค หลินฮวงขมวดคิ้ว สภาพแวดล้อมข้างล่างเป็นอย่างไรบ้าง มันใหญ่พอสำหรับชาโคที่จะจัดการได้ไหม พอ ข้างล่างนั้นกว้างใหญ่ ฉันจะลองให้ชาโคสู้กับมัน หลินฮวงมั่นใจในความสามารถของชาโค เนื่องจากมันเองก็ผ่านการกลายพันธุ์ถึงสองครั้ง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ชาโคก็เป็นมอนสเตอร์เลือดมังกรที่แท้จริง จากนั้นเขาก็ตรวจสอบการ์ดที่เขามีและตระหนักว่าเขาไม่มีการ์ดแปลงร่างเลย ฉันเกือบจะลืมไปแล้ว ฉันได้ใช้การ์ดแปลงร่างทั้งหมดของฉันไปแล้ว ฉันไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนร่างตัวเองไปเป็นวิญญาณเพื่อลงไปใต้ดิน หลินฮวงไม่รู้ว่าทำอย่างไร เสี่ยวเฮ่ยคิดแผนการที ท่านสามารถซื้อการ์ดแปลงร่างเฉพาะได้ที่ร้านชิ้นส่วนการ์ด การ์ดแปลงร่างเฉพาะ หลินฮวงตะลึง ฉันมีการ์ดชิ้นส่วนพอไหม ชิ้นส่วนการ์ดที่ต้องการก็มีเหมือนกับตอนที่ท่านทำการซื้อขายการ์ดมอนสเตอร์ของท่าน วิญญาณร้ายที่ท่านเป็นเจ้าของอยู่ ระดับทองแดงขั้นที่หนึ่ง ดังนั้นท่านจะต้องมีชิ้นส่วนการ์ดระดับทองแดง60ชิ้น การแจ้งเตือนพิเศษ ผลของการ์ดแปลงร่างเฉพาะจะอยู่ได้เพียง1ชั่วโมง เพื่อความปลอดภัย ฉันจะต้องมีมัน5อัน การ์ดแปลงร่าง2ใบจะเพียงพอสำหรับการเดินทางไปกลับ แต่หลินฮวงกังวลว่าเขาจะต้องใช้มากกว่าที่เขาคิดในตอนนี้ ใช้ชิ้นส่วนการ์ดระดับทองแดง300ชิ้นท่านได้รับการ์ดแปลงร่างเฉพาะวิญญาณ5ใบ มีผู้คนจำนวนมากที่โบราณสถานเซี่ยกง <coughs> ฉันจะลงมือในตอนกลางคืน หลินฮวงไม่ต้องการที่จะถูกค้นพบ เมื่อเขาเปลี่ยนตัวเองเป็นวิญญาณ หรือเขาอาจถูกจับไปเพื่อทำการวิจัย โบราณสถานเปิดให้บริการจนถึง4ทุ่ม หลินฮวงวางแผนจะไปประมาณ3ทุ่มครึ่ง และอยู่ที่นั่นจนกว่าผู้คนจะออกไปจนหมด ก่อนที่เขาจะทำตามแผนที่เขาวางไว้ เขาตัดสินใจที่จะนอนพัก เขาตื่นขึ้นมาตอน6โมงเย็นและกินอาหารค่ำ และพักอยู่ที่ห้องของเขา ขณะที่รอเวลาที่จะมาถึง เมื่อใกล้ๆถึงจะ2ทุ่มครึ่ง เขาได้ยินเสียงของเตียงจากห้องถัดไป และตามมาด้วยเสียงร้องของผู้หญิง การกั้นเสียงรบกวนของห้องพักไม่ดี เขาส่ายหัวและอ่านข่าวต่อไป ตอน3ทุ่มเสียงเตียงที่สั่นสะเทือนก็หยุดลง แต่ผู้หญิงคนนั้นก็กรีดร้องอีกครั้ง หลินฮวงต้องการที่จะไปดู แต่เขาก็คิดว่าอาจจะคิดมากเกินไป เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งและนั่งลงอีกครั้ง ห้องถัดไปเงียบสนิทในไม่ ในไม่ช้าเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าในทางเดินใกล้กับห้องของเขา เขาอยู่ในห้อง 505 มันเป็นห้องซ้ายสุด คนไม่ควรเดินมาที่ห้องของเขา เขาหยิบแบล็คอีเกิล33มาและเล็งไปที่ประตู จบไปแล้วนะครับกับ Monster Paradise ตอนที่ 112 พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ